มันเป็นวิเศษมากสำหรับชีวิต <laughs>
สวัสดีค่ะ จากคุณยายท้ายบ้านนะคะ วันนี้มากินขนมจีนนะคะ
คนเพื่อนๆกันทำงาน
มากินขนมจีนกับ fc
แกจะถ่ายข้านะ นี่
จะเหลือไหม
บางคนเคยกินแล้ว
ห่วงงอก
จะเหลือไหม เดี๋ยวดู <coughs> จะไปย้อมผมอยู่เนี่ย อันนี้เครื่องเคียงนะคะ
พี่พี่กินด้วยไหมคะ
เดี๋ยวซื้อไปกินบ้าน
ปีละครั้งนะคะพี่มันจะออกตลอด
กินข้าวมาด้วยอิ่ม
เนี่ยกินเนี่ยไปไป
ได้กินครั้งนึงยังติดใจเลย
ชุดเท่าไหร่อะ
ชุดละสามสิบ
เอาชุดนึง อืม มันยัดไม่ลงแล้ว
พี่เอาน้ำยาอะไร
อันนี้น้ำยาอะไร ป่า
ป่าตีนไก่
เออ เออป่าตีนไก่
ป่าตีนไก่
<laughs> เดี๋ยวหนูให้แกท้ายหนูมั่ง
แกมาถ่ายแล้วแกไม่ตั้งวิดีโอหน้าแล้วแกถ่ายเขาทำไม
หืม ตั้งวีโอหน้าไง
จะตั้งกล้องหน้าน่ะ บอกอายเขาห่วงหรอกวะ
ตั้งไม่ได้อะ มัน
กดสิ
มันหมุน หมุนไม่ได้
หมุนได้
มันไม่มีบอกให้หมุน
นี่
ถ้ามันหมุนมันยุดเลยนะ หนูเคยแล้ว
บอกห่วงหรอกอายเขา
อร่อยไหมคะไม่งอกอะ อืม อย่างนี้เลย
เดี๋ยวขับกดดูนะใส่หงอกก็จะรอด
อืม เจ้านี้อร่อยมากนะคะ
จะกินหรือยัง
ท่านใดที่ยังไม่เคยกินมาลองกินได้เลยนะคะ
โดนแม่ค้าโต๊ะไปแก
<laughs> โฆษณาให้จะตบหรือ เงาะสามโลร้อย โอ้พี่สร้อยวันนั้นซื้อจากบารกรรมไม่ได้เรื่องเลย
อะไร
เปรี้ยวเงาะ
อย่าอีซื้อหลังกระบือกระเปียว
ไม่เอาไม่อยากกินเลยมันหนูว่ามันต้องเหมือนกันแน่เลย
เงาะไม่หวาน
ฮะ
เงาะไม่หวาน
แต่ซื้อทุเรียนไปเมื่อวาน โอ้โหอร่อยอยากกินอีกแล้วนี่ติดใจ อีตรงนี้แกะแล้วโลสามร้อยอะแกะเหลือแต่เนื้อ
ก็ถูกอะถูกไหม
ฮะ
ถูกไหม
สามโลเอโลละโลละสามร้อยหนูก็ว่าถูกกว่า
ถูกเอง
ก็ไอ้ที่เราซื้อของลูกครูแต่ตั้งโลตั้งห้าร้อย นั่นอะ
ยังไหน
กินยั่วยั่ว
เนี่ยอร่อย
ยั่ว fc กินยั่ว fc
คิดเชื่อไหมเท่าทุกโขทัยยังไม่คิดเงิน
ฮะ
ทุกโขทัยยังไม่คิดเงิน
คิดเงินเลย
ห้วยอ่ะ ยังไม่คิดอ่ะ
ยังไม่คิดตังค์ให้แกอะที่คนถูกเออ แล้วถ้าเกิดคนถูกงั้นเขาก็ได้ช้าเองงั้นน่ะถ้าได้ถ้าถูกเยอะ
เขาบอกว่า ถ้ามันจ่ายเรามันคิดเร็วถ้าเราจ่ายมันมันคิดช้า เป็นอาทิตย์แหละเยอะ
ๆอ๋อถ้ามันจ่ายให้เรามันจะคิดเร็ว
อืม
งวดนี้ยังไม่รู้อะไรมาเลยเนี่ยใบไอ้นี่หวยมีขายยังนะแกว่าธกส
ไปดูมีอย่าง
ยังไม่มีเลย ฮะ อ๋อไม่ใช่ อือหือแดดเปรี้ยงเลยตอนเนี้ย กำลังร้อนเลยนะคะ
แล้วแต่งลูกเมื่อไหร่ หรือไม่แต่ง หรือยังไม่แต่ง
ก็รอให้โควิดซาเดือนเก้าแล้วมั้ง
สาคือเนี่ย
โอ้ยมันยังไม่ช้าหรอกตอนนี้ โควิดยังไม่เบาเลย เดือนเก้าเดือนนี้เดือนอะไรเดือนห้า เดือนหก หืม เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้ายังอีกตั้งสี่เดือนห้าเดือนดูก่อน หนูก็เห็นเขาแต่งกันนะ มีงานแต่งเมื่อเนี่ย
แต่งได้
แต่ห้ามเออก็เลิก
แขกไม่เยอะ
กินตีนไก่แล้วเนี่ย ตีนหนูยังว่างนะ
ว่าตบคนขาย
อืม
เดี๋ยวก็ถ่ายค่าเต็มๆเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีใครเลยเจอปนเลย
อืมมีก็มีวิวข้างนอก ถ่ายร้าน อันนี้ไปรษณีย์ ขนมจีนอยู่หน้าไปรษณีย์นะคะใครอยากทานมาได้เลยค่ะอร่อยนะคะเจ้านี้
เคยมากินยัง
ยืนยันจากเจ้านี้เจ้านี้ก็เคยมากินอร่อยไหมเจ้านี้ อร่อยพูดดิ อร่อยอร่อย อืม
มีคนดูเยอะๆยัง
ไม่ได้ไลฟ์สด ถ่ายคลิป หนูยังไลฟ์สดไม่ได้ ยังไม่ถึงพันคน ถ้าไลฟ์สดต้องลงไอ้นี่ เอเฟซ หน้าเฟซไลฟ์สดได้
จะไม่ลงอ่ะเป็ดอะ ทำไม่เป็น
อ่ะนี่หนูจะลง YouTube อ่ะ
เพิ่งมีไม่กี่ภาพเองแก
ฮะมันยังมีไม่กี่คลิปเอง ไม่ได้ไปไหนกิจกรรมก็ไม่ค่อยจะมีช่วงเนี้ย จะได้ยาข้างบ้านก็กลัวเป็นลม <laughs> ร้อนจริงเลยอะ
ทั้งวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แกค่อยได้
ฮะ มันนี่ ไปแจ้งเชียวนะ
ขายในโทรศัพท์เยอะ
ฮะ แกว่าที่เห็นหนู สู้ๆค่ะ วันนี้พา fc มากินขนมจีนนะคะ ไม่รู้เข้ากล้องว่า เพราะมัน เป็น
ยังไม่ได้ซื้อหวยกับพี่ลมกันดิเนี่ย
ฮะ
ซื้อหวยกับพี่ลม
ไม่ได้ซื้อเลย เก็บโทรซื้อ สู้เราไปนั่งแล้วคนโน้นเลขเด่นมาคนนี้เลขเด่นมาอะไรเงี้ยดีกว่า แกไม่ถามไอ้เหนยไอ้เหนยก็แม่นเนี่ยเลขเด่นน่ะ เข้าดู YouTube โอ้โหเยอะเกิน เลขอะ หนึ่งสีก็มีนะ
หน่อยสีมันนับนะ
แต่ อ่า หนึ่งสีมันกระเด็นหนูว่ามันมาบนที่ไหนได้มาล่าง
แกแม่น แต่แกคิดกราฟไม่เป็น
เสียดายไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ หนึ่งสีเนาะ
ไอ้หนุ่มเจ๊เก้ากันมาจากไหน
เจ็ดเก้าก็ในหนังสือแหละ เอ๊ะเดี๋ยวมันก็ป่งเดี๋ยวมันก็อะไร เข้ามาดู คงจะอยากกินบ้างแล้วเนาะ เดี๋ยวไปซื้ออันนี้กินดีกว่า พิซซ่า
คุณก็จะกิน อยากกินไง
ว่าอยากก็ไม่อยากว่าว่าตอนนี้มันอิ่มใช่
กินสุโขทัยไหม
โอ้ย
ต้องไปตอนหิวก็จัดนะ
เออต้องไปกำลังหิวอยากนั้นถึงที่อยากไป
ต้องกินข้าวตอนเช้าต้องน้อยๆอ่ะเราไปอ่ะ เขาของเอ๊ะสามโมง
ไปรษณีย์
คุณลอมผสมก็ดำนี่หว่า
เหมือนกูทำ
เออ กระดอม
พี่ล่อมบอกว่า พี่จวบมันก็เที่ยวเฝ้าโฆษณาไปว่าเขาไม่ ไม่รับผิดชอบ พี่ดำเขาก็รับผิดชอบ พี่จวบมันพูดว่าพี่ดำไม่รับผิดชอบ รับผิดชอบ ก็ตำรวจอ่ะ
อยากรับรู้เรื่องเหมือนกัน จริงไหมล่ะ
อืม
ได้ส่วนได้ส่วนเสีย
ตินมาแล้วสร้อย รถตินมา
กินดิ
เขาทำให้ยังวะ
แกงเขาก็มีแกไม่ดูแล้ว
แกงอะไร
ไปดูที่อร่อย
ฮะ
แกงในหม้อนะ
แกงก็มีเหรอ อ๋อนี่แกงหน่อไม้
ต้มไหม
อันนี้ต้ม ต้มยำเหรอ
อันนั้น อันนั้น แกงนอกหม้อไก่บ้านจ้ะ
แกงนอกหม้อ เออแกงนอกหม้อ แกงนอกหม้ออุ้ยน่ากินจัง
แล้วก็ต้มข่าหัวปลีจ้ะ
นี่ต้มข่าหัวปี อันนี้ลูกชิ้นเออน้ำยาน้ำยาป่า
ยาป่าตีนไก่
อ๋อ นี่น้ำยาป่าตีนไก่ แล้วของป้าเสร็จยัง
เสร็จแล้วจ้า
อ๋อ
ป้าจะไปแล้วใช่ไหม
ยังยังนั้นทำอะไรเนี่ยแล้วช่อง
ไทยจ้ะ
แตงไทยเหรอ จ้อยเอาแล้วช่องแตงไทยไปกินไหม ฮะ
ไม่ชอบกินหวาน
ไม่ชอบกินหวาน
นั่นก็สวัสดีที่ไปนั่งกินเนี่ยทิพย์ก็มา
มันล่มทั้งวันเลยเหรอตรงนี้แม่ค้า ทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันแหละแต่ว่าตอนบ่ายก็จะสาดมาหน่อย
อ๋อ เอาไปกินกลางวัน อิ่มกินข้าวอิ่มเลย
ทำอะไรกิน
ต้มยำ ต้มยำ ซี่โครงหมู
ข้าวต้ม จืดกระดูกหมู
แล้วก็ต้มพะโล้เมื่อวานเหลือน้อยอุ่น <laughs> เสียดาย กินหมดเลย
ทำกินได้ไข่ลูกสะใภ้
ทำกินก็ครอบครัวไง
ลูกสะใภ้กินไหม
กิน
ให้ข้าวข้าวไหม
ยังหนูไม่เอามันนะ หนูยังไม่ให้มันเก็บตังค์กัน วานว่าจะไปดูลูกแอนมันไม่เปิดประตูอ่ะพี่จ้อย มัน มันอยู่ในห้องมันได้ยินนะ เอ๊ะมันได้อาทิตย์นึงยังวะ ออกอ่ะ
ที่ห้าง
ออกวันที่ห้าเหรอ
สิบตัวแล้ว
ตั้งชื่อยัง
น้องคูณ
น้อง น้องคุณ น้องคุณ
คูณ คูณคูณ
เหรอ
น้องกระดอเปียก
<laughs> ลองเก่งไหม
ลอง
เงาะสามกิโลร้อยเดียวนะครับ
ลูกหนึ่งก็โตเร็ว
โอ้ นั่งได้แล้ว
อืม
นั่งกินแอปเปิล ยกแอปเปิลไม่ไหวยกเอามากิน ยกเอามากิน งำ <laughs> ยกเอามากินงำ ความพยายาม อยากกินแอปเปิล แอปเปิลมันหนัก <laughs> ลูกเท่านี้เลยอะ แอปเปิลอะ จับสองมือ พอจะใส่ปาก ใส่มันหนักอะ เอาวางลง <laughs> เห็นปะ
ไม่ได้เป็นเพื่อนไปหนึ่ง
เห็นนี่เอมันลงคลิปอยู่อะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากช่องคุณยายท้ายบ้านด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ